ซึ่งเราโดนมาตั้งแต่เด็กอะเนาะ
ใช่โดนมาตั้งแต่เด็ก
ขนาดตอนที่เราไปคัดเขายัง no VIP เลย
ใช่
คือเห็นหน้าปุ๊บก็คือ no VIP แล้วซึ่งแบบยังไม่ได้ทันใช้เส้นเลยถูกปะ
ใช่
เออ
ไม่เคยใช้เส้นอะไรเลย
ไม่เคยใช้จริงๆครอบครัวคำสิงห์ไม่เคยใช้เส้นเลยอะ
อยู่มาอุทัยก็ไม่ได้ใช้เส้นเลย ใช่แต่ว่ามีแต่คนประณามว่าเส้นเยอะ
เออ
คุณดูนะ
คือคุณอย่าคิดว่าสมรัก คำสิงห์มีเส้นขนาดนั้น
เอางี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคุณคิดว่าสภาพสมรักตอนเนี้ยมันใช้อำนาจอะไรได้มั่งครับสภาพของสมรักตอนเนี้ย
เอาพูดตามตรงแบบไม่โลกสวยอะคนที่ใช้เส้นได้ต้องรวยก่อน
ใช่
เรียกได้ว่าดูเหมือนดราม่าจะยังไม่จบค่ะ เพราะว่าในโลกโซเชียลมีการพากันขุดคลิป ที่ล่าสุดทางด้านของน้องเบสคำสิงห์แฟมิลี่เนี่ยออกมาโพสต์ผ่านทางช่องนะคะที่น้องโบ๊ทเนี่ยพูดแรงบอกว่าดูพ่อด้วยอย่าโลกสวย แล้วก็ทำให้ชาวเน็ตวิจารณ์ว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้เนี่ยเรื่องในครอบครัวเนี่ยไม่ควรเอามาพูดให้มันเป็นประเด็นหรือเปล่า ต้องยอมรับค่ะว่าประเด็นในโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะ เพราะว่าหลายๆคนจับตามองในเรื่องราวของสมรัก คำสิงห์อดีต ฮีโร่นักชกเหรียญทองโอลิมปิกค่ะที่ถูกกล่าวหาในคดีพรากผู้เยาว์นะคะสาววัย 17 ปี แล้วเรื่องนี้กลับมาพูดถึงอย่างดุเดือดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าฝั่งครอบครัวของเด็กสาวเนี่ยเขาก็มีการยื่นคำขอนะคะยื่นข้อเสนอแล้วกันบอกว่าให้สมรักเนี่ยมารับผิดชอบลูกสาวเขาเด็ก 17 เนี่ยด้วยการมาสู่ขอซะแล้วก็ให้มาแต่งงานอย่างเป็นทางการแล้วไม่พอค่ะเรียกสินสอดกับสมรักเนี่ยมูลค่าสูงถึง 1.8 ล้านบาท แล้วข้อเสนอเนี่ยหลายคนค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าเอ๊ะไอการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการหาเรื่องจบแบบสมประโยชน์หรือเปล่า เพราะมองว่ามันเหมือนเป็นการมัดมือชกยังไงอย่างนั้นนะคะเพราะว่า เหมือนอาจจะหวังในเรื่องของเงินทองไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของคุณสมรัก คำสิงห์เนี่ยก็ออกมาบอกชัดเจนนะคะว่ายังไม่ขอตกลงกับข้อเสนอใดๆแล้วก็จะขอเดินหน้าสู้คดีตามกฎหมายต่อไป จนกระทั่งเรื่องราวมันเป็นดราม่าเพราะว่าลูกสาวคนดังอย่างน้องเบส รักวนีเนี่ย ก็ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการแฉนะคะว่าเธอเองก็รู้สึกเหนื่อย กับภาระที่ต้องคอยช่วยเหลือคุณพ่อทั้งในเรื่องของเงินเรื่องของคดีจนอยากจะขอมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้าง แล้วแน่นอนค่ะว่าพอคำพูดบางคำเนี่ยมันถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลนะคะมันก็กลายเป็นว่า น้องโบ๊ท น้องเบสเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายคนก็เห็นใจนะคะว่า เข้าใจแหละว่ามันเหนื่อยพ่อก็แบบเหมือนพยายามจะหานู่นหานี่แบบสร้างปัญหาให้ลูกหลายคนก็มองแบบนี้แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าไม่ควรเอาเรื่องในครอบครัวออกมาพูด ซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ไปออกรายการแฉจนมันมีดราม่าต่างๆนานานะคะย้อนกลับไปนะคะน้องเบสรักวนีได้มีการปล่อยคลิปเป็นคลิปสัมภาษณ์เส้นทางชีวิตของน้องชายก็คือน้องโบ๊ทภูวรักษ์นะคะมีการพูดผ่านทางช่อง YouTube คำสิงห์ Family Channel โดยน้องชายค่ะก็เล่าเรื่องราวนะคะที่ผ่านมาบอกว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่นกีฬาฟุตบอลตั้งแต่3ขวบแล้วก็เดินสายไปอยู่ทีมฟุตบอลดังๆตั้งแต่8ขวบจากนั้นมีการมาคัดเลือกได้เข้าทีมเมืองทองโค้ชฝรั่งเนี่ยบอกเลยว่า no VIP นะเขาพยายามจะบอกว่าไม่ให้ใช้เส้นนะถ้าคุณจะเก่งจะอะไรเนี่ยต้องเก่งที่ตัวคุณเองนะอะไรแบบนี้คือเขาต้องเข้าใจว่าเมืองไทยก็เป็นระบบเส้นสายอะไรเงี้ยเขาบอกว่า no VIP นะแต่โบ๊ทเนี่ยก็บอกว่าโบ๊ทเองก็มีทักษะในการเล่นที่แบบเหมือนก็พยายามจะทำให้เขาเห็นนะคะว่ามีทักษะในการเล่นที่ถูกใจก็เลยได้มีการลงทีมเดินสายแล้วก็แข่งในระดับประเทศแล้วก็ยังได้ไปจีนได้ที่1กลับมาตอนนั้นเนี่ยอายุประมาณสัก12ปีช่วงโควิดเนี่ยน้องก็บอกว่าน้องเองก็หมด passion นะหันไปติดเกมไปเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยแต่หลังโควิดก็กลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งสุดท้าย ก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนเทพศิรินทร์ไปเตะไอดอลลีกนะคะไปเล่นสโมสรไปเตะบอลอาชีพตอนนี้อยู่สโมสรอุทัย FC ครั้งแรกเนี่ยเหมือนน้องบอกว่าทำประตูแรกในบอลอาชีพจนกลายเป็นไวรัลขึ้นมาเลยนะคะลบคำสบประมาทได้บางส่วนหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันจะเอาดีได้ถึงไหนนะเพราะเป็นลูกนักมวยดังหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะบางคนก็จะมองว่ามันติดภาพลักษณ์ว่าพ่อเป็นนักมวยพ่อเป็นคนดังไปแล้วนะคะน้องก็พยายามจะแหวกแนวก็ไม่ได้เป็นนักมวยก็เป็นนักบอลก็ทำให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะน้องก็บอกผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคำว่านักบอลคอนเทนต์เพราะคนที่เขาเห็นเราเล่นจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเราเก่งส่วนคนที่ไม่เคยเห็นผมเล่นเนี่ยก็บอกผมว่าเด็กเส้นซึ่งเราโดนคำพูดพวกนี้มาตั้งแต่เด็กขนาดตอนที่เราไปคัดเนี่ยเขายังบอกว่า no VIP เลยทั้งที่เรายังไม่ทันได้ใช้เส้นอะไรเลยด้วยซ้ำอยู่อุทัยก็ไม่ได้ใช้เส้นเลยครอบครัวคำสิงห์ไม่เคยใช้เส้นเลย แต่ว่า มันก็จะมีแต่คนประณามว่าเนี่ยเส้นเยอะลูกสมรักไงอย่างนั้นอย่างนี้คุณอย่าคิดว่าสมรักคำสิงห์มีเส้นขนาดนั้นสภาพสมรักตอนนี้มันใช้อำนาจอะไรได้มั่ง น้องโบ๊ทพูดแบบนี้นะคะในขณะที่เบสเองเนี่ยก็เสริมว่าพูดตามตรงไม่ได้โลกสวยนะคือแบบพูดตามตรงๆเลยแบบขออนุญาตโลกสวยเลย คนใช้เส้นได้เนี่ยต้องรวยก่อน ซึ่งพ่อเราเนี่ยไม่ได้รวยอะไรฉันไม่เคยใช้เส้นเลยเรียนหนังสือเนี่ยก็เรียนโรงเรียนรัฐบาล ก่อนจะมีการทิ้งท้ายนะคะว่าตอนนั้นน่ะ คนก็บูลลี่ว่าคอนเทนต์บ้างแหละอะไรบ้างแหละ ก็ไม่ได้เสียใจนะ แต่เราดีใจว่าโหไอ้โบ๊ทนี่มันลงข่าวอีกแล้วเนี่ย เราก็โดนเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กๆ คำด่าเนี่ยเราไม่ได้สนใจ ไม่รู้ว่าคอนเทนต์จริงไหม แต่เคยเอาแชมป์มาให้ประเทศไทยแล้วตอนอายุ 12 ปี ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องเนี่ยก็มีการมาเล่านะคะ เป็นการที่แบบว่าเหมือนคุยกับพี่สาว คุยกันในรายการ ระยะเวลารายการเนี่ยก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง คนก็มีแบบว่าเข้ามาชื่นชมนะคะ ที่น้องเนี่ยมีความสามารถแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองจนแบบว่าเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ ซึ่งพอหลังจากเรื่องราวดังกล่าวประโยคที่บอกนั่นแหละค่ะว่าไม่ได้ใช้เส้นแล้วก็สมรักคำสิงห์มาดูสภาพตอนนี้ซิอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าดูสภาพพ่อตอนนี้สิมันเลยทำให้หลายคนฟังแล้วรู้สึกเอ๊ะ คนก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วความคิดเห็นเนี่ยก็แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่าย หลายคนเข้าใจนะคะ ในมุมมองของน้องทั้งสองคนว่าพยายามแบบทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีคนมองว่าผมไม่รู้นะ ว่าถ้าผมคอมเมนต์ไปทัวร์จะมาลงหรือเปล่า แต่ผมอยากให้คิด2มุมครับว่าเราเป็นลูกที่ดีใช้หนี้แทนพ่อดูแลพ่อให้เงินเดือนซื้อบ้านซื้อรถ แต่การที่เราออกมาพูดในรายการแฉเนี่ยจริงๆมันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะ เราจะได้ไม่ต้องใช้หนี้แทนพ่อ เพราะว่าพ่อไปสร้างเรื่องอีก เขาจะได้ดูว่าไม่ต้องมาติดต่อเราแล้ว เหมือนถ้าสมมติว่าพ่อทำอีกจะตัดขาดและจะไม่ยุ่งแล้วนะ แต่ก็เหมือนเราพาทัวร์ไปลงพ่อด้วยนะ แล้วน้องผู้ชายที่พูดว่าสภาพสมรักคำสิงห์อ่ะ จริงๆคือไม่ควรพูดแบบนั้นเลยสำหรับผม ผมก็มีพ่อ พ่อผมก็ไม่ได้ดีอะไร แต่แม่ผมจะสอนตลอดว่าไม่ต้องไปเกลียดพ่อ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็คือพ่อของเรา เชื่อเถอะถึงเราไม่ได้มีเส้น แต่คำว่าลูกสมรักเนี่ย ใครๆก็เกรงใจครับ ผมเชื่อว่าคุณทั้งสองคนก็ต้องใช้ความพยายามหาตังค์ แต่ถ้าคุณเป็นลูกคนธรรมดาเนี่ย ไม่ได้เป็นลูกคนดัง ผมเชื่อว่าคุณต้องพยายามมากกว่านี้อีก ต้องหนักกว่าตอนนี้แน่นอน เรื่องคำพูดของเราเนี่ยต้องระวังครับ โซเชียลเดี๋ยวนี้มันแรง ผมเชื่อว่าพ่อเขาเนี่ยก็ต้องมาอ่านคอมเมนต์บ้างใน TikTok ของพ่อ ก็ยังมีคนทัวร์ไปลงอีก อันไหนที่มันเป็น private ส่วนตัวเนี่ย ก็ไม่ควรจะเอาออกมาพูดดีกว่าครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องในครอบครัวจริงๆ ความเห็นส่วนตัวนะครับพี่ๆ บางคนก็บอกว่าจริง เรื่องพฤติกรรมพ่อเนี่ยก็ถูกที่จะต้องโดนแบบนี้จากลูก แต่การกระทำของลูกที่ไปออกรายการด้วยวัตถุประสงค์หนึ่งแต่เอาเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยไปพูดก็ถือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวพูดไปประกาศออกสู่สังคม แล้วก็เป็นประเด็นตัดพ่อตัดลูกก็รู้ๆอยู่ว่ารากเหง้าสังคมมันเป็นยังไง เพราะงั้นไม่ต้องฟาดงวงฟาดงาพูดไปแล้วก็ต้องยอมรับความเห็นต่างที่ตีกลับมา บางคนก็มองว่าเฮ้ยเป็นลูกภาษาอะไรไม่ควรพูดออกสื่อแบบนี้ก็เท่ากับว่าประจานพ่อตัวเองแน่แบบแน่มากเลย พวกเธอเนี่ยไม่สมควรเป็นลูกเขา ดังแล้วลืมบุญคุณคิดว่า จะเจริญเหรอถ้าไม่มีสมรักเนี่ยก็ไม่มีพวกเธอหรอก บางคนก็บอกว่าถึงสมรักจะไม่ได้มีอำนาจหรือว่ามีเส้นอะไรมากมายแต่ช่วงแรกๆคนไทยก็รู้จักแล้วก็ติดตามทั้งสองคนในฐานะลูกของสมรักคำสิงห์แน่นอน ในขณะเดียวกันค่ะบางส่วนก็มองว่าเหมือนก็เข้ามาส่งกำลังใจนะคะแล้วก็บอกว่าลูกๆทั้งสองเนี่ยเป็นคนที่ดีมากๆมีความเป็นคนกตัญญูอย่างมากน่ายกย่องพระพุทธองค์เนี่ยสอนว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้านของลูกๆควรจะมีความกตัญญูกตเวทีซึ่งเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็ปฏิบัติแล้วครบถ้วนแต่พ่อนี่สิทำตัวเหลวไหลเหลวแหลกเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกน่าอับอายขายขี้หน้าแทนลูกนะคะแล้วก็อย่างไรซะลูกๆทั้งสองเนี่ยก็จงตั้งหน้าตั้งตาทำความดีต่อไปนะคะบางคนก็บอกว่าไม่รู้ว่าน้องเบสจะเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงจังเลยทีมน้องนะคะสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้ขอให้พ้นจากเรื่องเลวร้ายนะคะก็เอาเป็นว่ากระแสเนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝัก2ฝ่ายดราม่าก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้พ่อสมรักเลยครับ ลูกมอบเสื้อครับผม
โอ้โห ภูวรักษ์นี่เสื้อ อุทัย แมนซิตี้ไม่ใช่ อุทัยธานีนี่ครับ เบอร์22ครับฤดูกาลหน้านี่ได้เห็น
ไม่ได้โม้นะครับ
ฤดูกาลหน้า
ฝีเท้าแขนเป็นไงบ้าง
แขนเริ่มหายแล้วครับเริ่มหาย
ตบได้ไหมลองดูเลย
ได้
ไม่ได้โม้แข็งโป๊กเลยดูดิเบอร์22ใส่เลยใส่เลย
มาครับ
อ๋อ
โป๊อยู่โป๊อยู่
ไม่โป๊ดูกล้ามดูดิ
เดี๋ยว TikTok แบน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกามน้อง
ดูมีไหม
ไม่มี
โอ้สู้พ่อไม่ได้ดูดิ
โอ้สู้ไม่ได้เลยครับโอ้โหอะไรเนี่ยดูพ่อ
นี่เอ้ยขา
เอาขาสู้ได้หรือเปล่าครับ
สู้ได้อะไรขาสู้
เบอร์22นะครับฤดูกาลหน้าใช่ไหม
ดูกันน่ามีโอกาสลงเล่นครับพร้อมกับทีม
แน่นอนครับ โอ้โหขาเลยเหรอ
อันนี้
ตัวเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เป็น match ball
ซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จะซื้อนี่มี match ball นี่มีบอกอยู่นะว่าบอลถ้วยครับ
อ๋อบอลถ้วยนะครับ
บอลถ้วยครับ
ใช่บอลถ้วย
อ่า
เป็น
มีตัง5,000ไปคนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง
โอ้โหสามคนละครึ่งพ่อมีอยู่6,000
โอ้ขอบคุณครับ
นี่ถ่ายตังค์พ่อหรือเปล่าครับ
ได้
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เพิ่งได้เงินเดือนครับใช่แต่ว่าพ่อก็ให้
อ๋อเพิ่งได้เงินเดือน ให้ใครครับเงินเดือนให้ใครครับ
เงินเดือนให้แม่แล้วครับ
อ่าให้แม่หมดแล้วครับผมงั้น
โอ้โหเงินเดือนให้แม่
ใช่ จะให้พ่อเดี๋ยววันเดียวหมดเลยให้แม่ดีกว่า
ไม่ได้โม้นี่ฤดูกาลหน้า
ไม่ได้โม้
ป่ะ
ครับ พี่เบียร์ตื่นแล้ว
อันนี้
ไหนไหน เฮ้ยมานี่นี่
ครับ
ไหนจะเลิกดูแลพ่อแล้วเหรอเนี่ยฮะปล่อยพ่อนอนวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม
เฮ้ยจะปล่อยพ่อนอนวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหม
จะปล่อยพ่อเข้าบ้านอะไรเข้าวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหม
ครับ
ก็ยังเป็นพ่อลูกกันอยู่
อย่าไปเชื่อข่าวเยอะใช่ไหมพจน์ อย่าไปเชื่อข่าวเยอะ <laughs> มุกเป็นมุก มุกนี้แรงนะมุกนี้สะเทือนทั้งประเทศเลย
สะเทือนดิใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> ก็ว่าอ่านไปอ้าวไป ไอ้ดอดิดอดิ ดอดิ100 ทีถึงไหม100 ทีอ่ะมา100 ที100 ที
ไขว้หน่อยไขว้ไขว้ไขว้หน่อย
หนึ่งสองสาม ลูกสูงกว่าดิ
เอ้ย
อ้าวอ้าว โอ้มันหล่อเว้ย
เออ
ยิ่งโตยิ่งหล่อ
ไขว้หน่อยไขว้หลังหน่อย
แล้วแขน
เอ้ย
อ้าว
เอ้ย
โอ้ ฟอร์มดีฟอร์มดี
เอ้ย
ไม่ได้โม้นี่นะครับนี่นะครับ
เออ เออ
เอาไป
เจ๋วเว้ย
ตวก
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ